เอาละครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีแล้วใครไม่เปิดใหม่ไว้เชี่ยเดี๋ยวกูตบแม่งเลย ก็กับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่า yes ทุกๆคนทุกๆชาติกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ภูเอง และพี่ภูก็จะมาเล่นเกม Naraka Blade fucking Point ทุกคนดูนะจะสอนวิธีการยิงสลิงก่อนเลยดับแรก ปุ๊บนี่วันเจ็ดอาเซบเจ็ด อะไรเซเวดาเวดาเวดาเรด
What? What the fuck?
อันนี้พี่ก็ไม่อยากจะโม้เนี่ยพี่เป็นสไปเดอร์แมนเก่าวะเนี่ยแบบ
Yeah.
ไมค์มอร์เดสกินพี่ไม่ลงอ่ะน้อง แล้วก็มากับผู้เล่นช้างบ้านอีก2คนนะฮะ เพราะว่าอัดไปไหนไม่รู้และโชกุนก็ดูเหมือนจะไปไหนไม่รู้เช่นกัน ก็เหลือผมคนเดียวอยู่ใน Discord สุดเหงา เศร้าจริงๆเลย วันนี้ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลย โอ้โห เพื่อนผมแม่งเล่นไปเยอะแล้วเหมือนกันแสดงว่าแม่งต้องแบกผมได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ถึงที่แล้วก็ขออนุญาตฟาร์มเจอกองฟ้าก่อนก็ขอเปิดก่อนเลยละกันเปิดก่อนได้เปรียบอย่างนี้โอ้โหได้ดาบคู่มาจังหวะนี้โคตรโหดโคตร god โคตรอันตรายเนี่ย เก็บทุกอย่างที่มีอยู่ขวางหน้าไปเลยจ้า เปิดกองฟ้าต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บแย่งกูไปหมดเลย เก็บไปหมดเลยนะฮะอย่าเลยเพื่อนนะ นี่กองทองนี่โอ้โห ปึ๊บเก็บเก็บเก็บ มีของดีนะนี่เก็บไว้ก่อน ลูกซอง เฮ้ยลงไงอ่ะ เฮ้ยลงไม่เป็นก็อยู่อย่างไกลเลยโอ้แม่ง แบบไม่อยากให้เราแย่งของฟาร์มก็บอกกันดีๆ
This could be useful.
นี่เก็บหยกนะอันนี้ช่วยตีแรงขึ้น motherfucker แรงขึ้นเปล่าไม่รู้ที่รู้ใช้ฝีมือเหมือนเดิม ได้ของทองหมาดฟ้า ได้ของทองมานี่ เก็บไว้อย่าให้เพื่อนรู้ เพื่อนรู้เดี๋ยวเพื่อนแย่ง เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เหมือนกระเป๋าผมจะเต็มนะนี่ หา กระเป๋าด่วนเลย
Oh, I'll find a use for this.
อาวุธด้ามยาว เฮ้ย เก็บไว้ก่อน เผื่อจะได้ใช้อาวุธด้ามยาวนะนี่อย่างเงี้ย ดูทรงละ นี่ไง พูดถึงก็มาปั๊บเลย นี่ด้ามยาว เอาคู่แทนอันนี้หน่อย โอ้ย เต็มไปหมดเลยของ เอาเข้าไงเนี่ย เฮ้ย นี่ไง อาวุธด้ามยาวหมาดฟ้า นี่ ได้ใช้แล้ว นี่พังประตูเข้าไปเลย เงาคู่สีฟ้า อุ้ยดีว่ะ เฮ้ยของฟูนะนี่ แต่ว่ากระเป๋าเต็มว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปหาเพื่อนสุดที่รักก่อน หาเพื่อน love ก่อน มาแล้ว เฮ้ย เพื่อนเจอคนหมาด fucker พอดีเพื่อนผมเจอคนครับ คนผู้ชม จังหวะนี้ต้องให้น้องผู้โชว์แล้วเนี่ย ต้องให้พี่ผู้โชว์ ว้าว โอ้โหตีไม่โดนเลยตีไม่โดนเลยโอ้แม่งกากจัดแม่งกากจัดนี่โดนกูลาดด้วยนี่ โดนกูลาดด้วยไง เราขอเพื่อนนี่เพื่อนเอาไปเลย โอ้ไม่โน่นเนี่ยเลยเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งตายแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อน อีกไม่นานนี่ไงพูดถึงก็มาเลย ลำสัตว์ลำเต้ย ปึ๊บ จิ้ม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 เจ็ดเค motherfucker เจอกูแทงแทงแทงนี่โอ้โหแม่งโคตร so easy โคตร so noob เฮ้ยกระบี่ มันโคตรจะ so noob so easy สัตว์เล่นเกมนี้อยากให้มึงอ่ะกลับไปจิ้มขี้ ไม่มีคนเลยทำยังไงดีอยากนูเนีย เหมือนเพื่อนจะเจออีกหนึ่งตี้เพื่อนๆก็เข้าไปบวกโดยไม่สนใจอะไร แล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ รอช้าอะไรขอปากก่อน อุ้ยแย่แล้วว่ะ อุ้ยแย่แล้ว เฮ้ยเหมือนผมจะแพ้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยตายสนิทเอ้ยตายสลดสิทธิ์หามลงตายสนิทสิทธิ์หามลงดิเฮีย เดี๋ยวมึงไม่ดึงวิญญาณตัวเนี้ยน้องทำไมน้องไม่ดึงวิญญาณตัวเนี้ย ซ่อมเกาะไปมันฟัก
A little elbow grease and I'm back in action.
เอาเมื่อกี้ก็ไม่ได้เข้ามามือพี่เลยเนี่ยที่พี่ร้องอุทานไปพี่ก็แบบ acting ไงแบบ ทำให้ฝั่งนู้นแบบ มีขวัญกำลังใจในการสู้กับพี่หน่อยอ่ะแต่ที่จริงไอ้พี่แบบ ไม่ได้แค่ขี้ไม่แบบไม่ได้เซี่ยวเลยพี่เลยนะนี่เอาจริงๆ คนยิงว่ะ จากที่ไหนสักที่ อ้อเห็นแล้ว มึงมานี่เลย เอ้าไปไหนวะ มึงมานี่เลย ยิงเพื่อนกูหมัดฟัก ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอ ยิงเพื่อนกูเหรอถามแค่นี้บังอาจ นี่แน่ บังอาจนี่ยิงเพื่อนผม ใครที่มายุ่งกับเพื่อนผมนี่ไม่แบบไม่มีตายดีสักคนเลยนี่ ขออนุญาตรับมีดก่อนเลย เอาไว้เชือดหมูกับเชือดไก่ ขออนุญาตรับมีดเชือดหมูเชือดไก่ก่อน เพื่อนผมก็เปรี้ยวตีนเหมือนกันนะนี่แบบเขาไปเปิดเลยอ่ะ โคตรโหดแต่โหดไม่เท่าผมแค่นั้นแหละ เฮ้ยได้ยินเสียงปืน ยิงจากไหนสักที่อีกแล้ว ผมหูฝาดวะ กลิงนี่มาแล้วด้านหลัง จ้าเอ๋น้องสาว เหี้ยแล้วอ่ะ โอ้โห มาคนเดียวอย่างนี้ก็หวานหมูดิจ๊ะได้ยินเสียงสลิงว่ะใช่ป่ะเนี่ยมาแล้วด้านนอกว่าไงจ๊ะน้องสาว ว่าไงจ๊ะโอ้ยแย่แล้วว่ะโดนเคาน์เตอร์เดี๋ยวแล้ว ว่าไงจ๊ะน้องสาว วิน้องสาวเล่นเรื่องน้องสาวเนี่ยวิกลับมาก่อน กลับมาคุยกับพี่ผู้ก่อนได้ไหมจ๊ะ อย่าวะวิหมดว่ะเฮ้ยสลิงหมด กว่าจะตายได้ตายยากตายเย็นเหลือเกิน แย่แล้วว่ะ อาวุธผมอยู่ด้านบนผมต้องกลับไปเอาก่อนนะอาวุธคู่ใจแม่งโดนเคาน์เตอร์เฉย แม่งที่จริงอ่ะแม่งฟุกไปงั้นแหละมันเคาน์เตอร์ผมไม่ได้ แบบคนระดับ pro player นั้นแหละถึงจะแบบบล็อกพี่ได้นะพี่ไม่อยากจะโม้ ฮะ ไอ้เหี้ยแม่งปล้นกูไปแล้วเฮ้ยทีมโบโอ้แม่งปล้นของพี่ไปแล้ว เสียใจว่าหอบคู่พี่ โอ้น้องพี่ขอคืนได้ว่า นี่ก็เดินเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่ามาจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็เจอคนอีกหนึ่งท่านนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไฟท์กับผมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะไฟท์กับผมหรือเปล่าเพื่อนร่วมทีมผมอยู่เยอะนะ วิทยาละติดต้นไม้ ไปแล้วจ้า เฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ขอโทษ ผมขอโทษพี่ผมขอโทษเฮ้ยเพื่อนช่วยกูก่อน ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อนก็เธอในบางทีเป็นคนใจร้อนไปแล้วจูว้า โอ้ทีมแม่งโคตร so noob so easy เลยโว้ยเหี้ยกูโดนลุมกระทืบเนี่ยทีมแม่งเอ๋ยดูกูโคตรแบกทีมเลยเหี้ยที่จริงกูก็ไปล้าทีมมาเยอะเหมือนกัน แม่งเอ๋ยทีมแม่ง so noob so easy จ้าปล่อยกูโดนลุมกระทืบตายอยู่ด้านล่าง โอ้แม่ง ก็คือแบบทีมพี่มัน so easy ไปอ่ะแบบเย้ยพี่ไม่แบบไม่มีทีมคู่ใจมาอัดกับโชกุนไปไหนไม่รู้ว่าวันนี้พี่เลยก็ต้องมาแบบมาเดี่ยวแล้วเจอกับชาวเนี่ยนะฮะพี่ก็จะแบบเล่นไม่ค่อยเข้าอย่างนี้แหละ แม่งหนีพี่ไปตายอยู่ด้านบนอะพี่ต้องตายอยู่ด้านล่างอะวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บมั่วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย